สวัสดีค่ะ น้องอิ๋วค่ะศศิธรนันทภาค่ะ อายุ สิบแปด ปี ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ หนึ่ง คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร น้ำหนัก สี่สิบสอง กิโลกรัมค่ะ สัดส่วน สามสิบ ยี่สิบสาม สามสิบเอ็ด ค่ะ วันนี้ค่ะ น้องอิ๋วจะมาโชว์เอ่อ เอ็ม ซี ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mono Music Chart นะคะ รายการที่จะมาอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ และเพลงใหม่ๆ ในวงการบันเทิงให้กับเพื่อนๆ ได้รับฟังกันค่ะ แต่ก่อนจะไปถึงช่วงเวลานั้นนะคะ ทางเรามี Special Guest ค่ะ สำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่พร้อมกันแล้วนะคะ ก็ขอเสียงปรบมือต้อนรับแขกรับเชิญพิเศษของเราได้เลยค่ะ ก็รู้ รู้ตัวว่าใครที่เป็นเบื้องหลังทุกความสุข ก็มีแต่เธอคนนี้ ไม่ใช่ใคร 'Cause baby หนึ่งวันที่รักเธอหนึ่งเดือนที่หายใจ กี่ปีที่หายไป ยังเป็นอย่างนั้นไม่สิ้นสุด ขอแค่เธออยู่ตรงนี้ 'Cause baby หนึ่งวันที่รักเธอ มันคือทั้งหัวใจ ตั้งแต่ได้พบเธอ ก็ไม่มีเหลือให้ใครแล้ว ขอแค่เธออยู่ตรงนี้ ได้หรือเปล่า ค่ะ ก็ขอบคุณโชว์ดีๆสำหรับ Special Guest ของเรานะคะ เพลงรู้สึกดีจากพี่ๆวง No More Tears ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาของอิ๋วและรายการ Mono Music Chart แล้วนะคะ และกลับมาพบกับอิ๋วได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ